คนค้นโลกคลิปนี้เรามารวมภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ครั้งสำคัญของโลก ขอบคุณข้อมูลโดยมนุษย์อวกาศจาก บล็อกดิท ดอท คอม ครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ก็ตาม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในหลายๆประเทศ มีภาพถ่ายวัตถุบินบนท้องฟ้าที่ไม่สามารถอธิบายได้จำนวนมาก มีการพบเห็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นจำนวนมากพร้อมเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย เราได้รวบรวมภาพถ่าย ยู เอฟ โอ จำนวน สิบสี่ ภาพที่ดีที่สุดมาให้ทุกท่านได้รับชมด้วยความเพลิดเพลินกันครับ ภาพที่หนึ่ง การลาดตระเวนของมนุษย์ต่างดาวครั้งใหญ่ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีแสงจ้าจำนวนหนึ่งเห็นบนท้องฟ้าเหนือกรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา โดยถูกพบเห็นทั้งในท้องฟ้าและบนหน้าจอเรดาร์ของสนามบินใกล้เคียงหลายแห่ง และฐานทัพอากาศสหรัฐ โดยการพบเห็นเหล่านี้ถูกเพิ่มเข้าไปในรายการที่รัฐบาลกำลังสอบสวนภายใต้โครงการ Blue Book แต่ไม่มีอะไรเปิดเผยเพิ่มเติม ถัดมาภาพที่สอง แสงเฮสดาเลน คริสตศักราช สองพันเจ็ด ในปีคศ สองพันเจ็ด มีแสงประหลาดและมหัศจรรย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเมืองเฮสดาเลน ทางตอนกลางของประเทศนอร์เวย์ หลายคนคิดว่าไฟเหล่านี้เป็นผู้มาเยือนจากต่างดาว แม้ว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจริงๆแล้ว พวกมันเป็นเพียงปฏิกิริยาเคมีและไฟฟ้าในบรรยากาศของโลก และภาพถัดมาภาพที่สาม การต่อสู้ของลอสแองเจลิส คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ระหว่างยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ปรากฏวัตถุที่มีลักษณะคล้ายจานบินอยู่บนท้องฟ้าของลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา กองกำลังติดอาวุธที่ยังคงหวั่นไหวจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ สงสัยว่าเป็นเครื่องบินของศัตรู พวกเขายิงกระสุนต่อต้านอากาศยานกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นัดขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อจัดการกับภัยคุกคาม แต่ก็ไม่โดนอะไรเลย และถัดมาภาพที่สี่ครับ ไฟฟีนิกซ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ภาพถ่ายที่ดูเรียบง่ายนี้แสดงถึงการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้คนหลายพันคนในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาเห็นวัตถุคล้ายเรือที่อธิบายไม่ได้บนท้องฟ้า โดยมองเห็นเป็นยานรูปตัววีขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านศีรษะไป และไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลว่าที่เห็นนั้นมันคืออะไรหรือมาจากไหน และภาพถัดมาภาพที่ห้า การพบเห็นของกองทัพเรือสหรัฐ คริสตศักราช สองพัน ยี่สิบ ไม่ใช่แค่คนทั่วไปที่ได้เห็น ยู เอฟ โอ เท่านั้น ทหารสหรัฐมีนักบินของกองทัพเรือสหรัฐและนักบินคนอื่นๆที่ได้พบเห็น ยู เอฟ โอ และยังได้รายงานเป็นประจำว่าเห็นวัตถุที่ผิดปกติบนท้องฟ้า กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เผยแพร่วิดีโออย่างเป็นทางการที่ถ่ายโดยนักบินเมื่อปีคศ สองพันยี่สิบ แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนออกมาอย่างเป็นทางการ และถัดมาภาพที่ หก ครับ ภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ของแม็กมินวิล คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พอล เทรนต์ ถ่ายภาพบางส่วนในฟาร์มของเขาในรัฐโอเรกอน สหรัฐอเมริกา โดยเขาอ้างว่าภาพถ่ายแสดงให้เห็นยานต่างดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือฟาร์มของเขา เขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับภรรยาของเขา และทั้งสองก็เก็บงำเรื่องราวของพวกเขาไว้ จนกระทั่งพวกเขาถึงแก่กรรมในอีกหลายทศวรรษต่อมา มักมีคนบอกว่าภาพเหล่านั้นเป็นของปลอม แต่ผู้คนก็ยังชอบที่จะเชื่อ และถัดมาภาพที่ เจ็ด เรื่องหลอกลวง ยู เอฟ โอ ที่เกาะทรินดาเด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ขณะล่องเรือที่เกาะทรินดาเด หนึ่งในลูกเรือคือออมิโร บูราอูนา ได้ถ่ายภาพที่ดูเหมือนจะเป็น ยู เอฟ โอ บริเวณนอกชายฝั่ง ภาพดังกล่าวได้รับการตรวจสอบโดยโปรเจกต์บลูบุ๊ก และพบว่าเป็นการหลอกลวง ซึ่งผู้ถ่ายภาพก็ได้ออกมายอมรับหลังจากเวลาผ่านไปนานหลายสิบปี ถัดมาภาพที่ แปด เรื่องหลอกลวง ยู เอฟ โอ ที่มอริสทาวน์ คริสตศักราช สองพันเก้า เมื่อต้นปีคริสตศักราช สองพันเก้า ในเมืองมอริสทาวน์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา มีการพบเห็นแสงสีแดงลึกลับจำนวนหนึ่ง ซึ่งมองเห็นได้บนท้องฟ้ายามค่ำคืน หลายคนคิดว่าเป็นการพบเห็น ยู เอฟ โอ อีกครั้ง แต่กลับกลายเป็นการหลอกลวงและการทดลองทางสังคมที่ดำเนินการโดยโจรูดี้และคริสรุสโซ การหลอกลวงนี้เกิดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนที่ไม่น่าเชื่อถือสามารถเป็นพยานได้อย่างไร และเพื่อแสดงให้เห็นว่าการหลอกสิ่งที่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญจานบินนั้นง่ายเพียงใด และถัดมาภาพที่ เก้า ยู เอฟ โอ ครีบรูปตัว เอส คริสตศักราช สองพันสิบสาม ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม คอริน เฟเดอเรอร์ อยู่ที่ปราสาทมุยเดอร์สลอตในเนเธอร์แลนด์ ขณะอยู่ที่นั่น เธอได้ถ่ายภาพ ยู เอฟ โอ รูปหลอดที่มีครีบเป็นรูปตัว เอส ซึ่งเป็นภาพที่ดูไม่ชัดนัก ถัดมาภาพที่ สิบ ลูกโอ๊กบิน คริสตศักราช สองพันสิบเก้า ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า นักบิน เอฟ เอ หนึ่งแปด ได้ถ่ายภาพ ยู เอฟ โอ ที่เห็นปรากฏอยู่บนท้องฟ้าซึ่งการพบเห็นครั้งล่าสุดนี้เป็นเพียงหนึ่งในรายงานจำนวนมากในช่วงหลายเดือนและหลายปีมานี้ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ และถัดมาภาพที่ สิบเอ็ด จุดสีขาวบนท้องฟ้า คริสตศักราช สองพ พันสิบสี่ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ที่เมืองเบรคเคนริช รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา มีผู้คนจำนวนมากรายงานว่าเห็นจุดสีขาวลึกลับ สาม จุดบนท้องฟ้า ประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนอื่นๆเห็นได้ชัดว่า ยู เอฟ โอ ลอยอยู่เหนือเมืองก่อนที่จะพุ่งหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ถัดมาภาพที่ สิบสอง ยู เอฟ โอ เกาะโรด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮาโรทรูเดลอ้างว่าเคยเห็น ยู เอฟ โอ บนท้องฟ้าเหนือถนนเรนแฮมใกล้อีสต์วูนซ็อกเก็ตในรัฐไอซ์แลนด์ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะบันทึกภาพเหล่านั้นด้วยกล้องฟิล์ม เขาจึงออกเดินทางพร้อมกับกล้องถ่ายรูปของเขาเพื่อเก็บภาพ โดยเขาสามารถถ่ายภาพพยานที่บินอยู่เหนือสายไฟได้เจ็ดภาพ ภาพเหล่านี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ และถัดมาภาพที่ สิบสาม แสงนิวทาวน์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในช่วงเวลากลางคืนปลายเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แรนดี้ เอ็ตติ้ง ได้เห็น ยู เอฟ โอ มีแสงหลากสีลอยอยู่เหนือศีรษะ และมีขนาดใหญ่มาก บางคนบอกว่ามันใหญ่กว่าสนามฟุตบอลเสียอีก และถัดมาภาพสุดท้ายภาพที่ สิบสี่ สามเหลี่ยมบิน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีรายงานการพบสามเหลี่ยมบินได้เหนือประเทศเบลเยียม ตรวจพบโดยสถานีเรดาร์ของทหาร จากนั้นทางกองทัพจึงได้ส่งเครื่องบินขับไล่สองลำเพื่อสกัดกั้น ซึ่งนักบินมองไม่เห็น แต่อุปกรณ์ของพวกเขามองเห็นและสามารถล็อกเป้าหมายได้ จากนั้น ยู เอฟ โอ ก็ได้เคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว หายไปจนเครื่องบินขับไล่ตามไม่ทัน กองทัพเบลเยียมไม่เคยให้คำอธิบายที่กระจ่างชัดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการพบเห็นและภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกครับ ซึ่งมีบางเรื่องเป็นเรื่องหลอกลวง และมีอีกหลายๆเรื่องหลายเหตุการณ์ที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดออกมา ในประเทศไทยของเราก็เคยมีผู้อ้างว่าพบเห็น ยู เอฟ โอ อยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าจะเป็นพาหะของมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไร ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากบล็อกของมนุษย์อวกาศจากเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ